ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
มาแล้วค่ะเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคคุณผู้ฟังยังอยู่ด้วยกันทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ในช่วงเวลาของรายการคุยกันเช้านี้กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะช่วงเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคประเด็นวันนี้เลยคุณผู้หญิงไปเดินห้างนี่น่าก็เจอประจำแล้วคือถ้าเห็นมาในระยะไกลอ่ะเลี่ยงได้เราเลี่ยง ขายคอร์ส คลินิกเสริมความงามก็จะมาเลยคุณพี่ทดลองนี่ค่ะรับโน่นรับนี่ไปทดลองไปดูโน่นนี่เลี่ยงได้เลี่ยงแต่บางคนเนี่ยเดินผ่านไปอ้าวเออน่าสนใจเข้าไปคุยเข้าไป test ผลิตภัณฑ์แป๊บแป๊บลูดจ่ายค่าคอร์สไปหลักหมื่นหลักแสน นี่เราต้องคุยเรื่องนี้ละเราไปคุยกับคุณภัทรกรทีพบุญรัตน์หัวหน้างานสายด่วนผู้บริโภคหนึ่งห้าศูนย์สองสภาผู้บริโภคค่ะคุณภัทรกรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณโอ๊คแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
สวัสดีค่ะร้องเรียนเข้ามาเยอะไหมคะ หนึ่งห้าศูนย์สองค่ะเรื่องคอร์ส
ในประเด็นในแง่ของเรื่องเสริมความงามที่สภาได้รับเนี่ยปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยได้ประมาณเอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้
กว่าเรื่องนะครับเพียงแต่ว่าในประเด็นที่คุณโอ๊คกำลังนำเสนอให้กับทางผู้ฟังฟังเนี่ยจำนวนอาจจะไม่ได้มากนะครับอาจจะเป็นหลักสิบรายแค่นั้นเองครับครับ
อ๋อค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเดือดร้อนรำคาญด้วยแล้วบางคนก็เสียเงินจริงบางคนก็ออกแนวรำคาญอย่างเดียวต้องถามถึงปัญหาการขายคอร์สเสริมความงามในห้างหว่านล้อมก็มีบางคนบอกว่ามันมันออกแนวแกมบังคับของผู้บริโภคในปัจจุบันอยากให้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับลักษณะปัญหาที่พบเนี่ยอันนี้ในภาษาทางกฎหมายเรียกเลยว่าลักษณะการเสนอขายแบบบังคับซื้อโดยไม่สมัครใจนะครับวิธีการเนี่ยเขาก็จะเชิญนะถ้าคุณโอ๊คเมื่อกี้ว่าได้รับประสบการณ์เนี่ยเขาจะบอกว่ามานะครับบริการฟรีแต่หลังจากเข้าไปเนี่ยก็มีการหว่านล้อมแล้วก็จะมีพนักงานตัวแทนที่อยู่ใน เสริมความงามเนี่ยระดมมาเลยฮะห้าหกคนมาหว่านล้อมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของเรื่องจะรีบปิดการขายเร็วๆนะเออคุณลูกค้าครับมีผู้บริโภคครับมีบัตรเครดิตไหมวงเงินเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องอย่างเงี้ยก็คือบางรายเนี่ยเออเหิมเกริมมากถึงจะเอาบัตรเครดิตเนี่ยไปรูดก่อนเลยด้วยซ้ำไปนะครับลักษณะปัญหาที่สภาองค์กรของผู้บริโภคได้เลือกรับร้องเรียนจากทางผู้บริโภคครับครับ
อืมอยากอยากจะให้ให้คุณภัทรกรลองเล่าเป็นกรณีตัวอย่างเป็นเคสที่ได้รับการร้องเรียนแล้วก็จะได้เตือนบรรดาผู้บริโภคหรือคุณลูกค้าที่หรือประชาชนที่ราคาเดินผ่านทั้งหลายควรจะยังไงกันบ้างอาจจะโดนยังไงกันบ้างเป็นเคสไปอะค่ะ
ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาหลังจากที่ส่วนใหญ่เชื่อเชื่อแล้วจากในเรื่องของเรื่องการบริการฟรีเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องสำอางเนี่ยมาให้ดูนะว่าคอร์สต่างๆที่ เขาจะเสนอบริการเนี่ยนะครับเสนอโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่สร้างแรงจูงใจต่างๆให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าผู้บริโภคไม่ตัดสินใจในทันทีนะครับก็จะเสนอส่วนลดขึ้นไปจากห้าสิบจะเป็นเจ็ดสิบแต่จริงๆแล้วเขาตั้งบวกราคาไว้ ไว้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้บริโภคที่ผ่านมาจากที่รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยท้ายที่สุดจะถูกซื้อคอร์สที่ชำระล่วงหน้าเนี่ยเป็นหลักแสนทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์ในแง่ของตัวเครื่องสำอางหรืออะไรต่างๆที่จะใช้ประกอบในการเอ่อคอร์สเสริมความงามต่างๆพวกนี้นะครับก็จะมีมูลค่าซึ่งเขาอ้างค่อนข้างสูงอย่างเช่นคอร์สของน้องที่อายุสิบเจ็ดปีนะครับที่ว่าจะไปทำเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของทองคำแบบนี้นะครับก็เป็นหลักแสนที่จะต้องเสียไป
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่จะต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้บริโภคนะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะปฏิเสธนะไม่ต้องไปเกรงใจ
ค่ะ อืมสิ
นะว่าเอ๊ะเขาชวนคุยกับเรามาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วเราไม่ตัดสินใจไปเกรงใจอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยผู้บริโภคมีอิสระนะครับในการเลือกใช้สินค้าและบริการนะฮะผู้ประกอบการไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับเลยนะครับ
อืมถ้าขอเป็นคำแนะนำสำหรับผู้บริโภคคือแน่นอนแหละความสวยความงามหรือความดูดีเพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายที่ที่ดูแลตัวเองดูแลผิวหน้าก็มีเยอะถ้าเป็นข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภคในส่วนนี้ล่ะคะแนะนำกันยังไงได้บ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรื่องคำแนะนำเนี่ยในแง่ของคลินิกเสริมความงามพวกนี้นะครับจะต้องมีใบอนุญาตในเรื่องการประกอบ คลินิกเวชกรรมนะครับซึ่งหน่วยงานที่จะมากำกับดูแลก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับว่า
เออ
แพทย์นะครับหรือคลินิกเนี่ยได้เป็นคลินิกที่ได้รับอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าท่านสามารถที่จะไปตรวจสอบได้นะครับระหว่างที่คุยเนี่ยท่านก็ไปขอดูเลยว่ามีใบอนุญาตคลินิกเวชกรรมเลขที่เท่าไหร่สามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้นะครับหรือแม้แต่แพทย์ที่ประจำคลินิกเนี่ยนะครับ คุณนกทราบไหมครับและผู้ฟังทราบไหมครับว่าคลินิกเสริมความงามเนี่ยที่เราเห็นเยอะๆจริงๆแล้วมีการจดทะเบียนแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายเองนะครับเนี่ยเราจะมีความจำเป็นที่ผู้บริโภคจะต้องตรวจสอบในแง่ของเรื่องใบอนุญาตต่างๆรวมทั้งตัวแพทย์เองนะครับจะต้องมี เรื่องเฉพาะทางในเรื่องความงามและผิวหนังเท่านั้นและก็ได้รับ วุฒิบัตรนะครับจากแพทยสภาเท่านั้นครับ
ค่ะและเห็นเห็นบอกว่าต้องต้องระวังในตัวสัญญาตัวอะไรที่เราจะไปเซ็นเนี่ย มันอาจจะมีระบุว่าปฏิเสธการคืนเงินทุกกรณี
อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเนื่องจากตัวธุรกิจเนี่ยนะครับประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาของทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับให้ธุรกิจการให้บริการเสริมความงามเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินแล้วก็ ห้ามนะครับมีนะครับปฏิเสธความรับผิดชอบห้ามไม่คืนเงินทุกกรณีเป็นคำต้องห้ามที่ไม่สามารถที่จะระบุในหลักฐานการเงินหรือใบเสร็จรับเงินต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องห้ามแล้วก็ในแง่ของเรื่องสมมติว่าวันนั้นเราหลวมตัวชำระเงินไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช้บริการท่านสามารถจะยกเลิกสัญญาได้นะครับภายในเจ็ดวันขอเงินคืนได้เต็มจำนวน
อาๆ
อันนี้เป็นหลักของกฎหมายเรื่องการคุ้มครองผู้โดยตรงให้กับผู้บริโภคในการที่วันนั้นรู้สึกจะเคลิบเคลิ้มแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆแล้วถ้าที่ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยครับแล้วยังไม่ได้ใช้บริการนะครับภายในเจ็ดวันท่านสามารถที่จะเรียกร้องเงินคืนได้เต็มจำนวนครับ
อ๋อแม้ว่าแม้ว่าเขาจะมีเงื่อนไขในสัญญา แต่ก็บอกเลิกได้
ครับอันนี้ก็เรียกถ้าตาม ในด้านกฎหมายก็คือเรียกว่าสัญญาที่ไม่เป็นธรรมไม่สามารถจะบังคับได้แล้วในแง่ของตัวประกาศของสคบเนี่ยมีระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณห้ามพิมพ์หรือมีข้อความใดๆที่ปฏิเสธความรับผิดแล้วก็ มีข้อความว่าไม่คืนเงินทุกกรณีครับอันนี้เป็นสิ่งต้องห้ามเลยครับ
อืมถ้าถ้าอย่างนั้นพูดถึงถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้คิดจะไปดูแลความงามแล้วเราเจอน้องๆที่เขามายืนอยู่หน้าร้านทั้งหลายตามห้างเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลี่ยงไม่ไม่ เลี่ยงไม่เดินผ่านก็ดีนะคะ จะได้ไม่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 เผลอ
ครับ อาจารย์อย่างที่เมื่อกี้ว่าตอนช่วงนั้นเราเคลิบเคลิ้มแล้วก็เอ้ยเราตอนนั้นรู้สึกว่าการนำเสนอของตัวพนักงานขายเองต่างๆเนี่ยมันจูงใจเราแล้วเราตัดสินใจนะครับอย่างนี้อย่างน้อยถ้าเรารู้กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในฉบับนี้ท่านสามารถที่จะปฏิเสธนะครับถ้าเอาหลังจากกลับบ้านมาเฮ้ยแต่ที่จะจ่ายไปแสนสองแสนเนี่ยฉันรู้สึกมันไม่คุ้มค่าเราไปตรวจสอบภายหลังแล้วเนี่ยคลินิกอาจจะไม่ได้รับใบอนุญาตหรือคุณหมออาจจะไม่มีคุณหมอเฉพาะทางอยู่ในคลินิกท่านสามารถปฏิเสธได้ยกข้อกฎหมายฉบับนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าไม่ได้รับโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ประกอบการก็จะปฏิเสธว่าไม่ฉันไม่คืนเงินเห็นไหมในใบเสร็จเนี่ยฉันลงละว่าไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับอันนี้เป็นกฎหมายร้องเรียนมาที่สภาองค์กรของผู้บริโภคได้เลยครับ
อา อ๋อค่ะแล้วก็อย่างเช่นที่มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้ก็ที่ร้องเรียนไปแล้วที่สภาองค์กรผู้บริโภคที่บอกว่าซื้อคอร์สซื้อสินค้าโน่นนี่นั่นไปแสนกว่าบาทแต่พอมาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าผลิตภัณฑ์ที่รูดซื้อจากคลินิกนี้มาเนี่ยขายราคาสูงเกินจริงต่างจากราคาในเน็ตเป็นเท่าตัว อันอย่างนี้ก็ร้องเรียนได้
ได้ครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่สภาองค์กรของผู้บริโภคเขาเรียกผู้ประกอบการมาเจรจาราคาที่สุดก็ยอมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ในแง่ของเรื่องสินค้า เสริมความงามเนี่ยกรมการค้าภายในเขาจะมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่าเราจะต้องมีหลักฐานสำคัญอย่างที่บอกฮะหลักฐานการรับเงินเนี่ยคุณเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมนะครับแล้วก็อาจจะใช้ในแง่ของเรื่องเป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองว่าไอ้คุณสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดกฎหมายในตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
อืม
การที่คุณไม่มาเยียวยาเนี่ยเราก็จะใช้ในแง่ของเรื่องหลักกฎหมายที่จะไปบังคับคุณในทางด้านปกครองแล้วในแง่ของเรื่องทางแพ่งด้วยครับและส่วนใหญ่ผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเขารู้ตัวว่าเขากระทำผิดส่วนใหญ่ก็จะยอมที่เจรจาที่จะคืนเงินครับ
อ๋อพอพอเจรจาแล้วทางผู้ประกอบการทางคลินิกทางเจ้าของหรือผู้จัดการเขาบอกสภาองค์กรของผู้บริโภคไหมคะว่าต่อไปเขาจะไม่ให้เกิดลักษณะแบบนี้เขาจะไปปรับปรุงตัวหรืออะไรยังไงบ้าง
เออเรื่องบางเรื่องเราจะส่งต่อหน่วยงานที่กำกับเลยนะครับ อย่างเช่นคลินิกที่จดทะเบียนถูกต้องเป็นคลินิกเวชกรรมเนี่ยเราก็จะส่งเรื่องต่อในแง่ของทางกรมสนับสนุนบริการกระทรวงสาธารณสุขให้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของเรื่องการที่กระทำผิดซ้ำแบบเนี้ยในภายหลังที่มันมีเกิดเรื่องเนี่ยบางทีเราจำเป็นจะต้องใช้สิทธิทางศาลในแง่ทางปกครองแล้วก็ทางแพ่งเราก็จะดำเนินการโดยเอาเหตุที่เขาประพฤติผิดซ้ำแบบเนี้ยนะครับมาเขียนในคำฟ้องด้วยนะครับ
อ๋อค่ะขอช่องทางร้องเรียนหรือแนะนำหรืออะไรยังไงกับสภาผู้บริโภคได้บ้างคะ
ครับหน้าเพจของสภาองค์กรของผู้บริโภคทาง Facebook นะครับแล้วก็ในแง่ของเรื่องตัว ไลน์ Official แล้วก็มีสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์สองที่ผู้บริโภคเวลาถูกละเมิดสิทธิ์ผู้บริโภคในเรื่องต่างๆไม่เฉพาะเรื่องเสริมความงามท่านสามารถโทรมาขอคำปรึกษาวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับหรือในแง่ของเรื่องท้ายที่สุดจะต้องใช้สิทธิทางศาลเนี่ยทางสภาองค์กรของผู้บริโภคก็ช่วยเหลือในแง่ของเรื่องทนายความนะครับช่วยว่าความนะครับในการเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
หนึ่งห้าศูนย์สองโทรศัพท์ได้เลย
ครับ
นะคะถ้าเป็น Facebook ก็ชื่อนี้เลยนะคะสภาองค์กรของผู้บริโภค
ถูกต้องครับ
อ่ะหลากหลากหลายช่องทางมากทางเว็บไซต์ก็มีทาง Facebook ก็มีทาง ไลน์ ทาง X หรือ Twitter หรือ TikTok ก็ยังมี
ครับสื่อโซเชียลทั้งหมดเราครอบคลุมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับในช่องทางที่ท่านสะดวกก็สามารถจะดำเนินการจะร้องเรียนผ่านทางระบบออนไลน์ของทางสภาก็ได้นะครับแต่ว่าท่านใดไม่สะดวกก็หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าศูนย์สองเนี่ยครับก็จะ
ทั้งหมด อ่า
สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคที่ได้รับการถูกละเมิดสิทธิ์ครับ
อ่าได้เลยค่ะส่งท้ายกันอีกสักนิดค่ะคุณภัทรกรมีอะไรอยากจะฝากไปถึงผู้บริโภคก็คือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการดูแลคุ้มครอง
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องหลักฐานนะครับว่า
อ่า
หลักฐานในแง่ของเรื่องในการซื้อสินค้าบริการต่างๆเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับเราเราไม่รู้หรอกว่าภายภาคหน้าเราจะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือจะต้องมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆเนาะผมยกตัวอย่างในเคสของเสริมความงามต่างๆแบบนี้
อ่า ค่ะ
เขาจะมีลักษณะการเก็บเงินล่วงหน้าแล้วก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วก็ทีนี้ก็ปิดกิจการไปนะครับแบบนี้แล้วจะมานึกถึงย้อนทวนว่าเอ๊ะใบเสร็จเราอยู่ไหนเนี่ยครับ
อ่า
ทุกกรณีในแง่ของการซื้อสินค้าและบริการเนี่ยควรที่จะเก็บหลักฐานการรับเงินต่างๆที่เราชำระเงินอะไรต่างๆนะครับหลีกเลี่ยงที่จะชำระเงินสดนะครับแต่อย่างน้อยเอ่อไม่ไม่ได้รับใบเสร็จหรือใบเสร็จที่เราหลงลืมเนี่ยการโอนเงินนี้ก็จะแสดงเป็นหลักฐานในการใช้สินค้าและบริการนะครับ
อ๋อ อ๋อ
โดยเฉพาะเรื่องคลินิกเสริมความงามเรื่องเวชระเบียนต่างๆในการที่เราใช้เนี่ยครับควรที่จะเก็บแล้วก็ขอเขาด้วยนะครับ
อืมหลักฐานสำคัญหลักฐานสำคัญนะคะเอาละค่ะวันนี้ชัดเจนในส่วนนี้ขอบคุณนะคะคุณภัทรกรค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณภัทรกรทีปบุญรัตน์เป็นหัวหน้างานสายด่วนผู้บริโภคหนึ่งห้าศูนย์สองสภาผู้บริโภคนะคะโอ้ก็เป็นประเด็นที่ มันเป็นความความเดือดร้อนรำคาญคือเราเข้าใจว่า บรรดาน้องๆเหล่านี้เขาก็เขาก็ต้องเขาก็ต้องขายของของเขาอะเนาะเขาก็คือมันก็จะมีเหมือนค่าคอมเหมือนอะไรถ้าเขาได้ใช่ไหมแต่ว่า มาดักหน้าร้านเขาจะมีพื้นที่ของเขานะเขาจะมีพื้นที่ของเขาอยู่ จะต้องอยู่ในพื้นที่หน้าร้านของเขาเท่านั้นนะอันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการการวางกฎการวางระเบียบของแต่ละห้างสรรพสินค้าด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าเราเดินเลี่ยงแล้วเราเลยไปในระยะหนึ่งเขาจะไม่มีสิทธิ์มาเดินตามเราต่อใช่ปะ แต่รู้สึกว่าเหมือนกับเขาเพิ่งจะมา มามากำหนดระยะหลังๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าหลายปีก่อนนะเคยเจอเหมือนกันอุ้ยเดินตามมา